การเลือกผู้รับเหมาไม่ให้โดนโกง หลายคนกำลังสงสัยว่าจะมีวิธีไหมที่เราสามารถสกรีนผู้รับเหมาได้ แล้วไม่ทำให้เราถูกโกง 4 วิธีที่จะทำให้ไม่โดนผู้รับเหมาโกงง่ายๆ 1. ผู้รับเหมาจะต้องอ่านแบบเป็น ผู้รับเหมาพอได้ดูแบบแล้วต้องอธิบายแบบบ้านหลังนี้จะทำอะไรให้มั่ง 2. ผู้รับเหมาต้องถอด BOQ เป็น เมื่อผู้รับเหมาได้รับแบบบ้านไปแล้วก่อนเสนอราคา ก็จะต้องถอด BOQ มาให้เรานะครับ เมื่อถอด BOQ แล้วก็จะต้องระบุสเปคต่างๆ ด้วย และสเปคเหล่านั้นเจ้าของบ้านเมื่อได้รับมาแล้ว ก็นำมาเทียบกับ BOQ ที่ผู้เขียนแบบได้คำนวณไว้เบื้องต้นให้ เพื่อเปรียบเทียบว่าผู้รับเหมาเสนอราคาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เรารับได้หรือไม่ 3. ผู้รับเหมาต้องมีผลงาน ถ้าเป็นผู้รับเหมาที่จะมารับงานเราแล้ว เราสามารถถามได้เลยครับว่าคุณเคยทำงานที่ไหนมาแล้วบ้าง และเป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านที่จะต้องไปดูหน้างานนะครับว่าผู้รับเหมาได้ทำหน้างานนั้นเสร็จจริงหรือไม่ ผมแนะนำอย่างน้อยต้องไปดูประมาณ 4-5 หน้างานครับ ควรจะสัมภาษณ์เจ้าของหน้างานด้วยว่ามีปัญหาและอุปสรรคการทำงานหรือไม่ และเรานำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกครับ ไม่ต้องอายที่จะสอบถามนะครับว่าผู้รับเหมาเจ้านี้ทำงานที่ไหนมา และไม่ต้องอายที่จะต้องไปเจอบุคคลอื่น 4. ผู้รับเหมาต้องมีที่อยู่ชัดเจน การทำสัญญาก่อสร้างไม่ได้มีแค่สำเนาบัตรประชาชนแล้วจบนะครับ เราจะต้องรู้ด้วยว่าผู้รับเหมาคนนี้มีบ้านอยู่ที่ไหน บางทีที่อยู่ในทะเบียนบ้านกับที่อยู่จริงอาจจะไม่ตรงกัน สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้ช่วยให้คุณปลอดภัย 100%แต่อย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างบ้านกับผู้รับเหมาสำหรับเรื่องราคาถ้าเราสงสัยผู้รับเหมาเสนอมาถูกหรือแพงเกินไป ที่เว็บไซต์โกดังแบบบ้านจะมีหมวดประเมินราคาเบื้องต้น สามารถกรอกข้อมูลตารางเมตร เพื่อประเมินราคาเบื้องต้นได้ แต่ถ้าเกิดต้องการถอดรายละเอียดเฉพาะหลังในการประเมินราคาของท่านทางเรายินดีให้บริการครับ